สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องจางวางโจนะครับ ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมเรื่องของศาสตราวุธโบราณกันสักนิดนะครับ งานนี้จะจัดขึ้นที่ Lotus อำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันที่ 10 สิงหา 2568 นี่นะครับ อีกวัน 2 วันนี้จะจัดกันที่นั่นนะครับ แล้วก็ผมก็กำลังจะจัดเตรียมนะครับ อาวุธส่วนหนึ่งนะครับ ไปจัดแสดงโชว์ อาวุธส่วนนี้ที่ผมจะไปนำแสดงนี่เป็นอาวุธ ลาวล้านช้างทั้งเซตที่ผมสะสมไว้เพื่อนๆท่านใดนักสะสมท่านใดผู้ชื่นชอบศาสตราวุธโบราณ อยากจะไปแวะเวียนพูดคุยนำศาสตราวุธไปแลกเปลี่ยนความรู้กันในงาน แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายท่านที่เข้ามาร่วมจัดแสดงก็สามารถไปเจอกันได้นะ ที่ Lotus อำเภอแกลงจังหวัดระยองวันที่ 10 สิงหา 2568 นี้ เดี๋ยวไปดูสิ่งที่ผมจัดเตรียมไปว่ามีอะไรไปให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้าง ไปดูกัน ท้ายรถทั้ง 10 กว่าเล่มนี้นะครับ จัดเตรียมไปเพื่อไปให้เพื่อนๆ แล้วนักสะสมแล้วก็นิสิตนักศึกษาผู้ที่ชื่นชอบศาสตราวุธได้ไปชมไปเสพไปนั่งพูดคุยกันนะครับ ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะชม ก็ไปตามชมกันที่ Lotus นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันได้นะครับ เซตนี้กำลังจะจัดเตรียมนะครับ ผมนำชุดของลาวล้านช้างไปจัดแสดงนะ แบบนี้นะ อ้าวเพื่อนๆท่านใดอยากจะดูอยากจะชม อยากจะสัมผัส อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ นะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับ มีพี่ๆเพื่อนๆอีกหลายท่านที่ก็ไปจัดแสดงร่วมกันด้วยนะ ลืมนะครับ วันที่ 10 สิงหา 2568 Lotus อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ไปเจอจางหว่างโจและเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบศาสตราวุธโบราณร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ